ที่เป็นเบาหวานนี่มันจะ สภาวะที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เวลาเฮากินยาเบาหวานไปนานๆ มันก็จะเฮ็ดให้ไตเฮาเสื่อม ไตเฮาทำงานบ่ปกติ จนพู้นละ ถึงขั้นว่าไอ้ค่าของไตมันลดลง ลดลง ก็จะเฮ็ดให้เฮาเมื่อย ต้องได้ไปฟอก เมื่อฟอกไตก็มันมีหลายปัจจัยครับในการฟอก ถามว่าไปฟอกทางเส้นเลือดจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่งก็ฟอก 3 มื้อ เป็นค่าใช้จ่ายครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเที่ยวละ 1,500 1,500 3 มื้อก็ 4,500 3 มื้อต่ออาทิตย์ก็ 4,500 ค่าเดินทาง ค่านั่นเนี่ย มันก็นู่นนี่นั่น มันก็หลาย ฉะนั้นเฮาเริ่มรักษาสุขภาพเฮาตั้งแต่ทีแรกนะ มันก็อาจจะลดสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งส่วนมากแล้วก็คือ ตามที่คุณหมอเพิ่นบอกก็คือ ไตนี่คือมันก็จะเกิดจากการกินพวกโซเดียมหลายๆ คืออย่างพวกเกลือ พวกกินรสชาติจัด เผ็ดจัดนะฮะ เผ็ดจัด พวกกินแป้งหลายๆ กินไขมันหลายๆ มันก็จะมีผลนะต่อโรคไตนะ ในตรงนี้ โดยเฉพาะพวกเป็นสี เป็นกลิ่นแฮงๆ สีรสชาติเข้มๆ พวกนี้มันจะไปเล่นงานไตเฮา เฮ็ดให้ไตเฮาเสื่อมได้เมื่อเฮาอายุหลายขึ้น นี่ถ้าหากว่าเฮาเริ่มลดได้ก็จะอาจจะบรรเทาโรคเหล่านี้ได้นะ เพราะว่ามันจะเริ่มจากเบาหวาน เมื่อเบาหวานแล้วเฮาก็ไปกินยา กินยา ผู้กินยาเบาหวานนี่กินทุกมื้อครับ เช้าแลง เช้าแลง ก็เฮ็ดให้ไตเฮาทำงานหลายนะ เห็นบ่ เว้าไปนำ คั้นไปนำ ก็ได้แล้ว นี่ครับ อาหารสำหรับคนป่วยก็จะเป็นปลานิล แต่ปลานิลนี่คือหนึ่ง เฮาบ่ได้ใส่เกลือ บ่ได้ใส่ผงชูรส ผมจะเน้นการปรุงรสด้วยข่า ข่านี่ก็ให้มันเป็นข่าแก่ๆ จักหน่อย มันจะได้รสเผ็ดนะฮะ ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่ครับ นี่ พวกสมุนไพรครับ ข่าตะไคร้มันจะมีประโยชน์ แล้วก็บ่เฮ็ดให้ปลาคาว จะแทนรสชาติ แทนรสชาติได้ ข่าเฮาหั่นให้เป็นฝอยๆ แบบนี้ ข่าเฮาจะได้ตำง่าย มา เตรียมครก เตรียมข่าตะไคร้ กระเทียมนำพร้อมนะครับ ตรงนี้ ตำใส่กัน เอาใบมะกรูดใส่นำ ใบมะกรูดนี่คือเฮาเอาตำใส่นำ แล้วก็เอาไว้ถ้าปกตอนนึ่งนำก็ได้ เนื้อปลามันหวานอยู่แล้ว แล้วก็ผักที่เฮาสิเอามาใส่นี่ มันมีรสชาติหวานของมันอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้รสชาติเผ็ด เฮาสิได้จากไอ้ข่าจากตะไคร้ มันจะไปตัดกลิ่นคาวของปลา ทีแรกแม่ลาวกินบ่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเริ่มชินแล้ว บอกว่า เออ เริ่มกินได้แล้ว เพราะว่าเฮากินกับข้าวเจ้า กินง่ายๆ ครับ ปลาเฮาก็จะเลือกเป็นปลานิล แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกก็เลี้ยงไว้อยู่สานี่ ครับ หอมสมุนไพร ข่าแก่ ตะไคร้ สุดยอดครับ พอเฮาตำตะไคร้แล้ว ปลานี่แต่ละตอนแต่ละชิ้นนี่เฮาต้องมาบั้งนะครับ นี่เฮาไปชำแหละไว้แล้ว แต่ละตอนนี่เฮาต้องมาบั้ง บั้งออกเพื่อที่จะให้ข่าตะไคร้นี่เข้าไปในทุกซอกทุกมุมของเนื้อปลา ก็จะกินได้ในตรงนี้ ไป ตามไปนำกัน นี่ครับ บั้งให้เป็นแบบนี้ พอเวลาเฮาเอาเครื่องแกงพวกตะไคร้กระเทียมนี่มาคั่นใส่ มันก็จะเฮ็ดให้มันเข้าเนื้อ เวลาเฮาไปนึ่งหรือว่าไปย่าง มันจะเฮ็ดให้เนื้อปลาทุกส่วนนี่มีสมุนไพรอยู่ในหั้น นี่คืออาหารที่เฮ็ดให้ยายครับ กินคาบละชิ้นพอดีนะฮะ กินคาบละชิ้นพอดี นี่ครับ พอเฮาบั้งแล้ว มา ครับ ใส่ให้หลายเลย สมุนไพร ครับ เอาบีบเข้า คั้นให้มันเข้าตามเนื้อมันนี่ครับ เนื้อที่เฮาบั้งไว้นี่ เฮาคั้นให้มันเข้า เพิ่มรสชาติ เฮาก็เอาไปหมักไว้ ถ้านึ่งก็ได้ หรือว่าปิ้งย่างครับ นะ ตามไปนำกันครับ บ่ได้ปรุงหยังเลยครับ บ่ได้ปรุงหยัง เอารสชาติจากข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รสหวานมันจะมีอยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้ว แล้วก็เฮามีผัก ช่วงที่เฮานึ่ง เฮาผักใส่นำ มันก็จะมีรสชาติหวานจากผักอยู่นำ แต่ว่าแนะนำเป็นผักก็คือ ถ้าเป็นบวบจั่งซี้ก็ฝานเปลือกมันออก ถ้าเป็นแตงก็ฝานเปลือกมันออก ถ้าเป็นผักกาดขาว กะหล่ำ พวกนี้ก็คือเฮาผ่าเป็นซีกล้างดีๆ ก็เอามานึ่งใส่กันก็จะได้รสหวานเลยนะฮะ มันก็เสริมกันครับ มียาคุณหมอแหน่ แล้วก็สภาพอากาศ เฮาจะเห็นอากาศยามมื้อเช้า อากาศดี หายใจโล่ง ยามนอน นอนอยู่ที่อากาศดี อากาศบริสุทธิ์ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาตื่นขึ้นมาแล้วตาบ่ตูบ มีแฮง หายใจโล่ง ได้ออกกำลังกายในยามมื้อเช้า อยู่กับสภาพแวดล้อมดีๆ ก็จะเฮ็ดให้เฮาบ่เคร่งเครียด บ่ซีเรียส ก็นี่แหละครับ คือมันเป็นธรรมชาติบำบัด เฮาทดลองพิถีพิถันเรื่องเบิ่งนะ เพราะว่าหลักๆ แล้วคือ อาหารการกินเป็นส่วนสำคัญแฮงสำหรับคนเฮา โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไต ไตระยะหลายแล้ว เฮาก็ต้องมาฟื้นฟูแหน่นะ เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานนี่มันจะ สภาวะที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เวลาเฮากินยาเบาหวานไปนานๆ มันก็จะเฮ็ดให้ไตเฮาเสื่อม ไตเฮาทำงานบ่ปกติ จนพู้นละ ถึงขั้นว่าไอ้ค่าของไตมันลดลง ลดลง ก็จะเฮ็ดให้เฮาเมื่อย ต้องได้ไปฟอก เมื่อฟอกไตก็มันมีหลายปัจจัยครับในการฟอก ถามว่าไปฟอกทางเส้นเลือดจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่งก็ฟอก 3 มื้อ เป็นค่าใช้จ่ายครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเที่ยวละ 1,500 1,500 3 มื้อก็ 4,500 3 มื้อต่ออาทิตย์ก็ 4,500 ค่าเดินทาง ค่านั่นเนี่ย มันก็นู่นนี่นั่นมันก็หลาย ฉะนั้นเฮาเริ่มรักษาสุขภาพเฮาตั้งแต่ทีแรกนะ มันก็อาจจะลดสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งส่วนมากแล้วก็คือ ตามที่คุณหมอเพิ่นบอกก็คือ ไตนี่คือมันก็จะเกิดจากการกินพวกโซเดียมหลายๆ คือจั่งพวกเกลือ พวกกินรสชาติจัด เผ็ดจัดนะฮะ เผ็ดจัด พวกกินแป้งหลายๆ กินไขมันหลายๆ มันก็จะมีผลนะต่อโรคไตนะ ในตรงนี้ โดยเฉพาะพวกเป็นสี เป็นกลิ่นแฮงๆ สีรสชาติเข้มๆ พวกนี้มันจะไปเล่นงานไตเฮา เฮ็ดให้ไตเฮาเสื่อมได้เมื่อเฮาอายุหลายขึ้น นี่ถ้าหากว่าเฮาเริ่มลดได้ก็จะอาจจะบรรเทาโรคเหล่านี้ได้นะ เพราะว่ามันจะเริ่มจากเบาหวาน เมื่อเบาหวานแล้วเฮาก็ไปกินยา กินยา ผู้กินยาเบาหวานนี่กินทุกมื้อครับ เช้าแลง เช้าแลง ก็เฮ็ดให้ไตเฮาทำงานหลายนะ เห็นบ่ เว้าไปนำ คั้นไปนำ ก็ได้แล้ว นี่เฮาก็ไปปักไว้ ส่วนถ้าหากว่าเฮาจะย่างก็คือย่าง ย่างก็แนะนำให้เอาใบตองฮองเด้อครับ เอาใบตองฮองมันจะบ่ไหม้นะฮะ มันจะบ่ไหม้ หรือถ้าหากว่าผู้ใดมีเตาอบก็ดีครับ ถ้าบ่มีเตาอบนี่ก็ใช้การย่างใส่ใบตองนะฮะ ครับ ใบตอง ครับ วิธีที่เฮาย่าง นี่ ชิ้นนี้แซ่บๆ ชิ้นเดียวพอครับ เพราะว่ากินเที่ยงนี่แค่ชิ้นเดียวก็พอ เดี๋ยวตอนแลงนึ่งเอา ครับ ใส่ใบตอง มันก็จะบ่ไหม้นะ มันก็จะหอม นี่ เห็นบ่ ส่วนตรงนี้ เฮาก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้เทื่อหนึ่ง โอ้ย นอนฟังเพลงหวางอะ เห็นบ่
มันก็แซ่บ
ฟังเพลงแล้วก็มานอนละบาดนี้ อากาศมันเย็นครับ อากาศอยู่นี่มันหนาวเด้ นอนแล้วสิตุ้มผ้าห่มแบบนอนจังซี่เลย นึ่งบ่มันแซ่บ
เออ
นี่ๆๆ เบิ่งนี่ เห็นบ่ คลุกสมุนไพรเต็ม นี่ละ
นึ่งแล้วมันแซ่บมันนัว
เออ ปลานี่บ่มีคาว ปลานี่บ่มีคาว เพราะว่าเฮาล้าง เอามาบั้งแล้วก็ล้างอีก แล้วก็มาคลุกสมุนไพร เก็บไว้ในตู้เย็น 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 นี่ครับ วิธีเมี้ยน อันนี้ก็กินได้หลายมื้อครับ เพราะว่ากินคาบละชิ้น บ่ให้กินหลาย หมากไม้เฮาก็เฮ็ดใส่กระปุกไว้นะ แก้วมังกรก็จะเตรียมไว้ตลอด นี่ แก้วมังกร ผักอย่างหนึ่ง เออ นี่ ผักกาดนี่ เวลาเฮานึ่ง เฮาปอก ปอกใส่เทื่อละสามใบ สี่ใบ เอาไปฮองถ้วยเวลาเฮานึ่ง ตัวนี้จะให้ความหวาน เน้นเป็นผักขาว เน้นเป็นผักขาว ถ้าเป็นบักแตง บักบวบ พวกนี้นี่ คือแนะนำคือเฮาต้องฝานเปลือกมันซะก่อน เพราะว่ามวลสีเขียวนี่มันก็จะไปเฮ็ดให้ไตทำงานหลายขึ้นนะ มวลที่เป็นสีเขียว เน้นให้เป็นสีขาวแล้วก็นึ่งดีที่สุด เฮาก็จะเตรียมไว้ในตรงนี้ นี่ เรียบร้อยครับผม สะเวินวางพุ้น นอนอยู่พุ้น เออ ฟังเพลงแล้วกินแล้วนอน ผู้ใดอยากหวางก็ต้องเป็นคนป่วย กินแล้วก็นอน <laughs> ยามมื้อเช้าก็พาออกกำลังกาย เอ้า ส่ำนี้ครับ ไปเบิ่งปลาสิไหม้แล้ว ไป พอได้ไปหยอกครับ นั่น เห็นบ่ มันเริ่มฟด มันจะไหม้ข้างนอก แต่ว่าหม่องที่มีปลาวางอยู่นี่ มันบ่ไหม้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีความชื้น ถ้าเฮาอยากให้มันสุกเร็ว บ่ได้ยากครับ นี่ใบกล้วยน้อยๆ เฮานี่ ตัดใบกล้วย ตัดเทื่อละส่ำนี่ ใบหนึ่ง ถ้าหากว่าเฮาเอามื้อละคืบนี่ ใช้ประโยชน์ได้ตลอด ถ้าหากว่าเฮาตัดมาเบิดก้านเบิดใบ มันก็เบิดมื้อเดียว เอามามื้อส่ำเฮาสิใช้นี่ ส่ำนี่ครับ ลองเบิ่งเด้อ เอาปก ฝาหม้อ งุ้ม เหมือนเฮาอบ ในช่วงที่เฮาถ่าย่างปลา ผมก็เตรียมชุดนึ่งไว้ เพราะว่าเฮาดังไฟ เฮาดังเทื่อเดียว เพราะว่าเฮาดังถ่าน นะ ก็เตรียมชุดนึ่งค้าง เอาชุดนึ่งนี่ เตรียมไว้พอย่างปลาสุก นี่ครับ ชุดนึ่ง เฮาใส่ผักฮอง ใบมะกรูดฮองอีก ตัวนึ่งนี่ ก็ที่เฮาหมักไว้หั่นน่ะ ใส่ในตู้ไว้ นี่ครับ ลงเลย นี่ ตัวนี้จักสองสามชิ้น สมุนไพรลงใส่นำ ผักปกครับ นี่ นี่ถ่านที่เหลือ เฮากะบ่ได้ถิ่ม จัดการ นึ่งต่อเลย นึ่งใส่หวดครับ สูตรโบราณ นี่ก็คือการที่เฮาใช้เวลาหรือว่าใช้ทรัพยากรถ่าน ถ้าหากว่าเฮาย่างมันสุกแล้ว มันก็จะเป็นถ่านที่ถิ่มซื่อๆ เฮาก็นึ่งต่อเลย เพราะว่านึ่งเอาไว้กินแลง นึ่งเอาไว้กินแลงนะ ฝาปิด เรียบร้อย ให้พี่น้องเห็น นี่ หลังจากที่เฮาย่างแล้วสำหรับปลา เปิดนำกัน เห็นบ่ เห็นบ่ มันจะเหลืองแอมแต้มแบบนี้ นี่คือปลาที่เฮาใส่ย่างฮองใบตอง มันก็จะหอมน่ากิน เอาปกไว้นี่ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเอาให้เพิ่นกินครับ อยากให้เห็น เห็นบ่ นะ นี่ครับ ถ้าหากว่าเฮาใส่ใบตองย่าง มันก็จะเป็นประมาณนี้ เหลืองแอมแต้ม เอาไว้กินเที่ยงครับ พาเบิ่งคนป่วยด้านหลัง ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง เห็นบ่ นี่ล่ะ แนวเพิ่นเบิ่งเบิดมื้อ